สวัสดีครับ ก็กลับมา พบกันอีกคือเก่านะครับเนาะ กับคลิป การต่อนกเขาครับ กับช่อง พรานต้นสายป่าเนาะ ครับผมก็เป็นคลิปต่อเนื่องจากกับคลิปมื้อเช้าเนาะ หลังจากที่มื้อเช้านี้ครับผมเอาเจ้ารามสูรออกมาจัดเชลยได้ครับผม ก็ออกมาอีกช่วงบ่ายครับผม ก็เอาเจ้าเพชรนิยมครับผม ออกมามื้อนี้ เจ้าเพชรนิยมออกมาครับผม นี่ครับเจ้าเพชรนิยมใส่อยู่ตัวนี้ครับ ครับนี่ครับ นกป่าเขารวมแล้วครับ นกป่าเขารวมแล้ว แต่ว่าบ่รู้เป็นจังไดเนาะครับเนาะ ครับได้ยินเสียงเรียกอยู่ครับสงสัยเจ้าเพชรนิยมเรียกอยู่ครับ นี่ครับเรียกอยู่ นกป่าสงสัยออกแล้วหรือมั้งครับว่าจังได ผมเห็นบินเขารวมแต่ว่าบ่แน่ใจนะครับ ไม้ก็เป็นไม้ต่อจากที่เจ้ารามสูรได้เมื่อเช้าเนี่ยครับเดี๋ยวผมก็ขยับเข้าไป ลงไปทงหน้าอีกหน่อยนึง ส่วนเจ้ารามสูรครับผม เอาไปทั้งโคกเลยครับใส่ไปทั้งพี่ครับ ทั้งโคกครับผม ก็ต้องได้มาเฝ้าเจ้ารามสูรครับผมเพราะว่ามันอยู่ทั้งโคก จานหลายอย่างเนาะครับเนาะมีหลายอย่างหลายแนว มันทั้งนกกดทั้งแหลวครับผม ครับผมเดี๋ยวติดตามกันไปยาวๆครับผม รุ่นเจ้าเพชรนิยมครับ ตอนนี้นกเขาแล้ว ผมอาจสิไปย้ายเจ้ารามสูรมาไฟฟังนี่พุ่นแหละครับทรงสิปลอดภัยกว่า โอ้ พูนครับพูนครับคืออยู่ ครับ ไก่เติบครับผม ครับผม เอารุ่นน้ำกันไปยาวๆนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ ครับ ก็ไปย้ายนะครับเมื่อกี้ไปย้ายเจ้ารามสูรมาพี่ครับ มาไว้เสียงครับผม นี่ครับเจ้ารามสูรมาไว้นี่ นี่ครับ ต้นกระถินครับผม โอ้ย เอาครับมื้อนี้รุ่นเหมือนกันครับ ระวังสดครับเก๋านี่จะอันใดสินั่นกันครับเจ้าเพชรนิยมเป็นนกเก๋าเนาะครับเนาะ แต่ว่าเจ้ารามสูรเป็นนกพึ่งกำลังสดขึ้นมาครับสดสิบดเก๋าบ่คือจังไดครับผมมื้อนี้ ตามไปครับผม พร้อมใจกันเงียบทั้งสองเลยครับตอนนี้ เพชรนิยมก็เงียบรามสูรก็เงียบครับ บ่รู้เกิดอิหยังขึ้นเนาะ แต่ว่าเพชรนิยมผมส่องกล้องเบิ่งแล้วครับบ่มีหยังครับ สงสัยย่านนกป่าบ่คือจังได แต่ว่ารามสูรนี่ ขันแล้วครับรามสูรขันขึ้นแล้วครับ ขันโยนแล้วครับ เรียกครับ เรียกครับรามสูรเรียก ครับผม รามสูรเรียกครับ นี่ครับรามสูรครับ นี่ครับรามสูรนี่นะครับเด้อ นี่ครับรามสูรครับผม บังแหน่จักหน่อยครับบ่ค่อยเห็นเนาะครับบังต้นยูคา เราเรียกขึ้นสามควมแล้วเงียบครับบัดนี้ หมายความว่าจังไดเนาะบาดนี้เนาะ เรียกแล้วครับ เพชรนิยมยังเงียบครับ รามสูรเรียกขึ้นคำเดียวครับ เงียบ ห่วยคือสิเขาเร็วแท้คือสิถึกเร็วแท้ ใครมันนกถือก็คือสิปวดแท้ล่ะ เรียก คำเดียวครับผมเงียบเลย เอาคือเงียบแล้วบาดนี้ แต่เพชรนิยมเนี่ยเงียบไปแต่โดนแล้วครับ สองกล่องเมืองบ่มีหยังครับ เอาเดี๋ยวรุ่นกันไปครับผม จุลามสูร ขันสลับเรียกครับผมตอนนี้ นี่ครับ เรียกทีๆด้วยครับ เรียกทีๆแล้วก็โยน ทักษะนี้เห็นนกป่าครับผมแต่ว่าอยู่ห่างเนี่ย นี่ครับขันโยน เรียกแล้วมาขันโยนเรียกแล้วมาขันโยนครับผม สลับ ครับผมตามกันไปครับผม พี่น้องครับ ส่งสิพิษสังเกตนะครับเจ้ารามสูร เงียบครับผม หรือว่าจังไหนหรือว่ามีมดบ่ครับ ผมไปใส่ไปผมบ่ได้เบิ่งบ่เพราะว่าผมรีบครับผม เป็นต้นกฐินครับ บ่น่าสิมีนะครับ หรือจังใด คันๆหยุดๆไหมครับ พี่สังเกตครับมื้อนี้ ขันเรียกที่เขาแล้วก็ คือจังเห็นนกคือจังมีนกอยู่ไกลแล้วก็มันโยนเสยครับ โอ้นี่ขันเรียกขึ้นมาอีกแล้วครับเรียกมาแล้ว นี่ครับเรียกแค่3คำหยุดแล้วครับหยุดอีกแล้ว พี่สังเกตครับผมมื้อนี้ หรือเห็นเขาอยู่ห่างบ่ครับ มันมีต้นมะขามต้นใหญ่ๆนะครับข้างหลังนะครับ โอ้นะครับมะขามต้นใหญ่ อยู่ถัดออกไปอีกอาจจะอยู่หันนะครับนกป่า แต่เจ้าเพชรนิยมเรียบร้อยแล้วครับสงสัย มิดจัดเลยนกเขารวม ขั้นบ่นั่งเฝ้ากันกะลบนกครับย่านนกเขา ย่านนกป่าครับผม เพราะว่าเห็นนกเขารวมแล้วตอนมาใหม่ๆเห็นเรียกเห็นคู่ใส่กันอยู่ครับ แล้วก็เงียบไปเลย นะครับ ได้ยินเสียงอยู่ครับได้ยินเสียงอยู่ เฮ้ยจังได เอาครับลุ้นกันไปยาวๆครับผม สดสิบดเก๋าได้บ่ครับมื้อนี้ ตามครับผม ครับเจ้าเพชรนิยมเรียกขึ้น 3-4 ค่ำแล้วก็นกป่าบินเขาร่วมอีกแล้วครับ บินเขาร่วมปุ๊บเงียบปั๊บเลยครับเจ้าเพชรนิยม โอ้ยเป็นยังไงเนาะ นี่ครับอยู่นี่ เรียกนกป่าเข้าไปนกป่าบินเขาร่วมปุ๊บแล้วก็เงียบอีกแล้วครับ อยากเฮ็ด สูตรใดผู้ครับนี่ ผมก็บ่รู้คือกันเอาตามกันไปครับตามกันไปเรื่อยๆครับผม คลิปนี้ยาวแน่เนาะครับเนาะเรื่อยๆครับผม พี่น้องครับ นกป่าเขาทางเจ้าเพชรนิยมครับผมตอนนี้ นี่ครับ นกป่าอยู่นี่ครับผมนี่ จุดปลายนี่ครับปลายนี่ปลายนี่ครับปลายดาวแดงนี่นี่นี่น้อยนะครับ นกป่าจับอยู่ปลายแล้วครับตอนนี้ เจ้าเพชรนิยมก็เรียกเอาอยู่ครับตอนนี้ ถือว่าอยู่ปลายต้นนั้นเลยครับ เขาปลายครับผมต้นที่ผมใส่ครับผม นี่แหละครับนี่นี่นี่ เห็นกันมั้ยบุกคือสิบ่เห็นหรอกครับนี่ น้อยๆนี่ครับนี่นี่นี่ไปก็ได้น้อยๆนะครับนี่ครับ ง่ายตัดปอดที่นั่นอยู่นี่ เรียกใส่กันอยู่ครับตอนนี้ ส่วนเจ้ารามสูร บ่มีนกเขาครับผม สงสัยแห้วแล้วครับช่วงบ่ายนี่ สงสัยใส่ต้นเพิ่นบ่มักบ่ครับคันขันหยุดๆคันขันหยุดๆครับผม คือมดแดงเจาะกับบ่จัก เอารุ่นเจ้าเพชรนิยมไปนำกันครับผม เดี๋ยวจังได๋ก็สิ ตามไปยาวๆครับผมคลิปนี้ ลงมาแล้วครับเจ้ารามสูร สรุปมื้อนี้ก็ช่วงบ่าย เงียบกริบครับผมบ่มีหยังเลยครับเจ้ารามสูร บ่มีนกเขารวมเลย เอาลงมาแล้วครับค่ำแล้ว เดี๋ยวรอรุ่นนี้จักหน่อยครับเจ้าเพชรนิยมครับผม อู้นะครับไกลๆพุ่นนะครับ เพชรนิยม พุ่นแล้วครับ ต้นนี้ครับนี่ เราลุ้นอีกจักหน่อยครับ ประมาณ 10 นาทีเนาะครับเนาะ คันจั่งใดก็ได้บ่ได้ก็สิเข้าไปเอาแล้วครับ กลับแล้วครับ เพราะว่าค่ำละ เอาลุ้นจักหน่อยครับผม ไปครับ เข้าไปเอา กลับบ้านแล้วครับ สรุปคลิปนี้ก็แห้วเนาะครับเนาะ แห้วทั้งเจ้ารามสูร แห้วทั้งเจ้าเพชรนิยมครับผม บ่มีหยังครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็คือเป็นนกเขาครับผม บ่แม่นนกเฮา ไปครับ ผมพาเข้าไปเอาเจ้าเพชรนิยมกัน ค่ำแล้วครับ พุ้นตะเว็นสิตกดินแล้วครับ ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว มื้อหน้าค่อยมาต่อใหม่ครับผม คันได้ทุกมื้อทุกมื้อนี่ มันก็บ่มีนกให้เฮาต่อเนาะครับเนาะ เอ้า เจ้าเพชรนิยมเรียกอยู่ครับ แสดงว่าบ่หลบหรอกครับ ผมเบิ่งแล้ว ถือว่าใช้ได้ครับผมมื้อนี้ เพราะว่าเมื่อวานก็ออกไปเคาะสนิมเทื่อนึงแล้ว มื้อนี้ก็ต่อเนื่องเลย ก็ถือว่ายังขันอยู่ครับ เอ้า นกป่าบินออกครับผม โอ้ย เหนียวครับ เหนียว แถวนี้ ครับผม นี่ครับ เจ้าเพชรนิยม ใช่ละ เห็นบ่ล่ะ นี่ครับ นี่ครับ เจ้าเพชรนิยม ครับผม ก็เลือกใส่ กะกะว่าสิให้ปลดล็อกแหละครับ เพราะว่าเลือกใส่นก ตั้งใจสิให้มันได้นกเลยครับ ครับ เรียกอยู่พุ้นครับ เจ้าเพชรนิยม ก็บ่ยังปลดล็อกบ่ได้ครับผม หลังจากคายขนมานี่ ก็เอาเจ้ารามสูรไปใส่ไว้ห่างๆ ครับ บ่ให้ ก็คือว่าขันโยนใส่กันซื่อๆ ครับ แต่ว่าเอาเจ้าเพชรนิยมนี่มาตรงหมายเลยครับ สรุปคือแห้วครับผม เอาเดี๋ยวผมจะลงมาให้เบิ่งนำกันครับผม แป๊บนึงครับ นี่ครับผม เอาลงมาแล้ว เจ้าเพชรนิยมครับผม อย่าดิ้นลูก อย่าดิ้น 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 นี่ให้เพิ่นเบิ่งคัก ให้เพิ่นเบิ่งความหล่อเด้อลูก เอา อย่าดิ้น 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 นี่ครับ เจ้าเพชรนิยมเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็แห้วอีกคือเก่าครับผม นะครับ หน้ายังเป็นบัวอยู่ครับ ขนหัวยังเป็นบัวอยู่ครับ ก็เลยเอาออกมา บ่มีนกครับผม บ่มีนกฝึก นกหัด นกต่อครับผม ก็เลยเข็นออกมาโลดครับ เอาสำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะ ผมกับเจ้าเพชรนิยมก็ต้องขอลาก่อนเนาะครับเนาะ ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ได้เด้อครับเด้อ ครับผม สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปครับผม สำหรับมื้อนี้ช่วงบ่ายของวันที่ 6 ธันวาคม 63 เนาะครับเนาะ ก็สรุปแห้วครับผม ครับ เอาเจ้าเพชรนิยมครับผม สวัสดีครับ